ครับขอเรื่องของกำนันนกสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะเรื่องของคดีฆ่าของกำนันนกตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ครับสำหรับคดีกำนันนกเนี่ยคดีฆ่าตอนนี้ ทางทีมงานก็เชื่อว่าทำไปสัก เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เชื่อว่าอีกสองฝากนะครับหรือยี่สิบสี่วันเนี่ยก็จะจะสามารถส่งสำนวนได้ ครับ
ตอนนี้คดียังรอพยานหลักฐานในส่วนไหนยังไงอยู่บ้างครับของคดีฆ่าครับ
ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็เกือบเกือบหมดแล้วครับจะเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับเราอยากทำให้คดีมันสมบูรณ์นะครับก็ก็ขอเวลาอีกแค่ ยี่สิบกว่าวันนะครับ ขอขอเวลาแค่นั้นแต่อยากให้คดีมันแน่นพยานหลักฐานสมบูรณ์ครับ
ข้อเท็จจริงต่างๆที่ทำมาตั้งแต่ของภาคเจ็ดมาจนถึงในมือเราขณะนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีข้อเท็จจริงใดที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างไหมฮะเฉพาะของคดีฆ่าครับ
ผมคิดว่าแทบไม่มีนะครับเป็นแนวเดิมมาตลอดนะครับเป็นแนวเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็น ทิศทางเดิมผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็ ก็ที่เหลือเหลือแต่รายละเอียดก็ไปเก็บรายละเอียดให้ครบนะครับ
เชื่อว่าสามารถใช้ดำเนินคดีในชั้นศาลได้อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ผมและทีมงานมั่นใจครับว่าว่า เอาโทษถึงที่สุดได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการยุติธรรมก็ขึ้นอยู่กับอัยการกับศาลด้วยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนสืบสืบสวนสอบสวนเนี่ย ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานให้เยอะที่สุดแล้วก็ทำการสอบสวนให้ได้ ข้อเท็จจริงให้ให้ให้ปรากฏข้อเท็จจริงมากที่สุดนะครับนำไปสู่อัยการศาลให้ให้ผมเชื่อว่า เอาผิดได้ครับเชื่อว่าเอาผิดได้
ของหนึ่งห้าเจ็ดล่ะครับตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
หนึ่งห้าเจ็ดตอนนี้ก็ก็ ทำอยู่นะครับก็ ขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับอีกสัก เดือนสองเดือนก็น่าจะจบเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ไปอยู่ในชั้นไหนครับไปอยู่ที่ทางปปชพิจารณาหรือว่าเราส่งไปทั้งหมดหรือยังฮะ
อ่าอันนี้มันเป็นเป็นเป็นข้อกฎหมายในประเทศไทยนะครับก็คือ ถ้าคดีที่เป็นความผิดเกี่ยวกับเจ้าที่รัฐเนี่ยเราจะต้องส่งไปที่ปปชนะครับทุกคดีนะครับ ภายในสามสิบวันหลังจากหลังจากเรารับแจ้งเหตุนะครับ แต่ส่งไปแล้วเนี่ยปปชจะทำเองหรือจะส่งกลับมาให้เราหรือจะให้หน่วยงานอื่นทำอันนี้ขึ้นอยู่กับปปชนะครับซึ่ง เรียนว่าไม่มีกำหนดเวลาด้วยนะครับเราก็พยายาม ตามอยู่นะครับพยายามเร่งอยู่นะครับถ้าเกิดได้มาเมื่อไหร่เราก็จะ ผมว่าหลังจากถ้าสมมติว่าท่านทางปปชท่านส่งกลับมาผมคิดว่าใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนต้องจบนะครับ ตั้งตั้งใจไว้อย่างนั้น
แล้ววงจรปิดสสรุปแล้วเรามีได้ไปผู้เชี่ยวชาญได้ให้มาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ย้ำอีกทีนะครับว่าวงจรปิดเนี่ยเราครั้งแรกเนี่ยเราก็ เริ่มจาก เราไปสืบจนรู้ว่าคนร้ายเอาไปทิ้งน้ำก่อนกลุ่มคนร้ายไปทิ้งน้ำถูกไหมครับเราก็ไปกู้ไปเก็บมาจากในน้ำ แล้วเราก็ส่งที่พอถอของกองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจนะครับก็ปรากฏว่าเขาก็สามารถกู้ได้นะครับได้มา กล้อง กล้องเนี่ยทั้งหมดได้ เอ็น วี อาร์ มาซึ่งในที่เกิดเหตุมีสิบห้ากล้องนะครับมีสองตัวใช้ไม่ได้ อีกตัวหนึ่งไม่ได้บันทึกมานานแล้ว มีกล้องเบอร์หกที่ว่าเป็นกล้องทีเด็ดของเราหมายถึงว่ากล้องตรงจุดเกิดเหตุนะครับ มันหยุดไปตั้งแต่สิบ สิบโมงสิบหกนาทีนะครับ คือผมก็ยังเชื่อว่า เจ้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนี่ก็คงทำเต็มที่แล้วคือถ้าเขาเจตนาไม่ดีเนี่ย เขาก็คง ไม่ลบเฉพาะสิบโมงสิบหก เข้าใจผมไหม หมายถึงว่าเขาก็บอกกู้ไม่ได้เลยง่ายกว่าไหมถ้าเกิดเขาจะช่วยผู้ต้องหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับผมก็มองว่าเขาก็น่าจะน่าจะใช้วิชาความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยในการที่เขากู้มาให้เราได้แล้วก็เราก็ได้ประโยชน์จากกล้องอื่นอีกเยอะแยะนะครับก็ใช้ประกอบพยานหลักฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่ากล้องก็มีเท่าที่เห็นเนี่ยแหละครับแล้วก็ก็คิดว่ามีประโยชน์เพียงพอแล้วในรูปคดี คือแน่นอนถ้ามีกล้องเบอร์หกครบสมบูรณ์มันต้องดีกว่านี้แน่ แต่ถึงแม้ไม่มีผมว่ามันก็พอไปได้แล้วมือมันมันมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเราไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ขั้นตอนที่เราทำต่อก็คือเราเราเอา เอ็น วี อาร์ นะครับหรือเครื่องบันทึกภาพของกล้องวงจรปิดที่บ้านที่จุดเกิดเหตุเนี่ย เอาไปส่งให้ Second Opinion ก็คือ ของของกระทรวงยุติธรรมครับเรียกว่าอะไรนะสำนัก สำนักนิติวิทยาศาสตร์ของของกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งเป็น Official ของประเทศไทยที่ดีอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศไทยก็คือของตำรวจกับของของกระทรวงยุติธรรมนะครับ เราก็จะส่งอันนั้นไปนะครับแล้วเราก็มีการประสานกับทางต่างประเทศไว้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์ของฮาร์ดดิสก์ยี่ห้อ Seagate นะครับแล้วก็ แล้วก็ในส่วนของ กล้องวงจรปิดซึ่งเป็นยี่ห้อของของจีนหรือไต้หวันเนี่ยแหละก็มีการประสานไว้ ไว้เบื้องต้นแล้วนะครับก็ก็หลังจากที่ ที่กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบเสร็จนะครับก็ถือเป็น second opinion เป็นเป็นการ recheck เราไปในตัวด้วยนะครับเป็นความเพื่อความโปร่งใสนะครับมีอีกเจ้าที่ชุดหนึ่งมาเช็คดู นะครับเราก็จะได้รับผลมาก็ขั้นตอนต่อไปก็จะส่งต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นั่นผมคิดว่านี่คือทุกทางที่เราพอทำได้ที่เราทำได้แล้วครับก็ ทำให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ
ของคดีฮั้วล่ะครับที่อยู่ในมือเราตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างฮะ
คืบหน้าไปเยอะนะครับก็ค่อนข้างเห็นเห็นอะไรค่อนข้างเยอะนะครับแต่ต้องเรียนว่าคดีหัวข้อมูลมันมันเยอะมากนะครับเพราะว่ามันหลายปีแล้วก็มีการประมูลได้งานหลายงานนะครับการประมูลก็มีหลายแบบมีแบบเฉพาะเจาะจงมีแบบ e-bidding อะไรต่างๆซึ่งเราก็พบพบข้อพิรุธทั้งหมดนะครับ เราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็นอกจากหน่วยเราทำก็มี ดี เอส ไอ ก็ทำอยู่นะครับแล้วก็มีปปทก็ก็ทำอยู่นะครับก็ช่วยกันทำอาจจะคนละมุมก็จะมีการประสานงานกันอยู่ตลอดนะครับซึ่งเราเราไม่ปิดกั้นนะครับเราอยากให้หลายหลายหลายหน่วยทำไปพร้อมๆกันเพื่อความโปร่งใสชัดเจนนะครับ
ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นบ้านนะครับอยู่ในมือเราเนี่ยฮะคือเริ่มเป็นเสาเป็นบ้านขึ้นมาหรือยังฮะ
ครับก็เห็นเห็นเป็นโครงใหญ่ๆเป็นโครงสร้างบ้านเห็นแล้วแต่ต้องเรียนว่าบ้านหลังใหญ่หน่อยนะครับข้อมูลมันเยอะในในในบ้านหลังนี้นะครับก็ขอเวลาสักหน่อยนะครับ
มีเสาเป็นร้อยต้นเลยไหมฮะที่ใช้
พอได้อยู่ก็ถ้านับเป็นเป็นเคสที่เขาประมูลได้ก็คงเป็นร้อยต้นเหมือนกันครับ
สัปดาห์หน้าน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นไหมฮะ
เดี๋ยวจะถ้าเกิด พร้อมในสัปดาห์หน้าจะจะมาอัปเดตให้ความคืบหน้าให้ฟังอีกทีครับ
อาวุธปืนล่ะคะเรื่องอาวุธปืนที่บอกว่ากำนันนกที่มีการไปตรวจสอบแล้วเขาใช้อาวุธปืนไปก่อเหตุบ้างไหมคะ
ก็เรียนว่า มีของลูกน้อง กำนันนกเนี่ยเราก็ไปเจอนะครับ ก็ อาทิตย์หน้าจะมีความคืบหน้าแล้วกันผมผม ผมบอกใบ้ไว้นิดนึงแล้วกันว่า ก็คือเราก็ไปไปดูเครือข่ายของเขาแล้วก็พบก็พบว่ามีอาวุธปืนไปใช้ ในในในพื้นที่นะครับแล้วก็ อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
ครับทางพี่สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีขออนุญาตจบการแถลงผลการจับกุมในครั้งนี้ครับขอขอบคุณทางผู้บังคับบัญชาและพี่สื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ